อบเสร็จแล้วนะจ๊ะ พอ อบเสร็จแล้วเราจะขูดเอาผิวเมลอนโรยหน้าเขานิดนึงนะคะ กลิ่นเขาจะได้หอมๆ สวัสดีค่ะ Lek Channel นะคะ วันนี้จะมาทำเค้กอีกนะคะ <laughs> ทำเค้กผักค่ะ เค้กแครอทแล้วก็แตงกวาค่ะ เป็นยังไงเดี๋ยวมาชมกันเลยนะจ๊ะ เราทำการแยกไข่แดงไข่ขาวแล้วนะคะ นี้ จะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ จะใส่แต่น้ำผึ้ง ใส่แป้งลงไปเลยจ้า ใส่ผงฟู ใส่เกลือ เสร็จใส่น้ำผึ้งนะคะ ใส่น้ำมันจ้า แล้วก็ใส่ แครอท แตงกวาลงไปเลยนะจ๊ะ ทำกินง่ายๆแต่ได้ประโยชน์กับสุขภาพนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็พักไว้นะคะ กับใส่แครอทกับแตงลงไป บีบมะนาวใส่ลงไปนะคะ ไข่เขาตั้งยอดแบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็ตักใส่ลงไปเลยนะจ๊ะ เราได้เสร็จแล้วเราก็ตักเขาไปอบเลยนะจ๊ะ ตักใส่ถ้วยเลยจ้า ใช้ช้อน แบบบ้านๆนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเรานำไปเข้าไปอบแล้วเดี๋ยวมาชิมกันนะคะ อบเสร็จแล้วนะจ๊ะ พอ อบเสร็จแล้วเราจะขูดเอาผิวเมลอนโรยหน้าเขานิดนึงนะคะ กลิ่นเขาจะได้หอมๆ มาชิมกันเลยจ้าทุกคน หอมมาก ร้อนๆอยู่เลยนะจ๊ะ เนื้อสัมผัส หอม ขอดูไส้ข้างในนะจ๊ะ ไส้ข้างใน ชิมเลยจ้า อร่อย อร่อยมาก แต่กินแป้งเยอะน้ำหนักตัวเองจะขึ้นเร็วมาก ก็เลย ต้องใช้พวก แป้งข้าวโอ๊ต หรือไม่ก็แป้งอัลมอนด์ทำอะค่ะ เป็นคนที่น้ำหนักพุ่งง่ายเลยต้อง ทำ ของที่ตัวเองทานแล้วน้ำหนักไม่พุ่ง <laughs> ช่องของเล็กจะทำเกี่ยวกับพวก ของที่ตัวเองทานแล้วก็มานั่งคุยนั่งรีวิวของตัวเองนะคะ จะทำ เกี่ยวกับพวกของที่ตัวเองทำทาน แล้วมานั่ง ทานมารีวิวถ้าใครชอบ วิธีการที่เล็กทำก็เอาไปใช้กันได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ